วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการทำให้ภาพกลับด้านในเครื่อง Samsung A50 อันนี้เขามีฟังก์ชันนี้ให้เขาเรียกฟังก์ชันว่าฟังก์ชัน mirror ก็คือในกระจกคือมันสามารถกลับเหมือนกระจกได้เคยสังเกตไหมเวลาถ่ายรูป อ้าวทำไมตัวอักษรมันอ่านไม่ออกเหมือนภาพที่เราส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำให้มันกลับด้านมาอ่านออกทำได้ไหมอันนี้มันทำได้ในเครื่องนี้นะจ๊ะไม่ได้มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะบางยี่ห้อไม่มี แต่บางยี่ห้อเขาก็มีนะไม่ใช่ไม่มีทุกยี่ห้อเมื่อไหร่แล้วมาเราไปดูกันเราก็ไปทำในแกลเลอรี่กดเข้าไปในแกลเลอรี่เวลาเราเห็นภาพแบบนี้ภาพแบบนี้เป็นภาพปกติถ้าเป็นกลับด้านมันจะเป็นยังไงและทำยังไงแตะที่รูปสิจ้าหนึ่งทีเราก็จะเจอฟังก์ชันการตั้งค่าภาพอยู่ตรงนี้กดลงไปตรงรูปคล้ายๆดินสอเนี่ยนะกด หลังจากนั้นเราก็จะเห็นนี่เลยฟังก์ชันนี่ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้กดลงไป จึก คุณก็จะเห็นว่าภาพมันเป็นภาพที่ เดี๋ยวนะภาพ มันกลับข้างเหมือนภาพเหมือนตัวอักษรที่อยู่ในกระจกเลยอันนี้เป็นฟังก์ชัน กลับภาพให้เป็นแบบ mirror กลับไปกลับมานะให้อ่านไม่ออกบางทีเราถ่ายจากกล้องหน้าแล้วตัวอักษรมันอ่านไม่ออกนะเราอยากให้อ่านออกอะไรอย่างเงี้ยทำไงหรือไม่มันเป็นภาพแบบนี้เราอยากจะกลับด้านมันให้มันอ่านออกเราก็กดอีกหนึ่งทีลงไปบงฟังก์ชันตรงนี้เหมือนเดิมกดจึ๊กมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมโอเคไหม ที่น่าสนใจคือพอมันกลับแล้วต้นฉบับจะหายไหมเรามาลอง <laughs> กดอีกหนึ่งทีเพื่อให้กลับไปเหมือนเดิมเพื่ออ่านไม่ออกแล้วเราก็ลองกดลงไปตรงคำว่าบันทึกแล้วจะกลับเสร็จแล้วแล้วกดบันทึกไม่บันทึกมันไม่กลับนะพี่กลับออกไปมันก็ไม่เหมือนเดิมดิกดบันทึก แล้วเราก็ ไหนเลื่อนไปสิ ไม่ละหายพี่ หายต้นฉบับหายโอเคไหมอันนี้ต้องบอกว่า ต้นฉบับหายนะจ๊ะจะบอกให้พี่ที่จะกลับคาบกลับเพิ่ม แนะนำว่า ถ้ายังอยากได้ไฟล์ต้นฉบับอยู่ก็ควรจะ Copy เก็บไว้โอเคไหมเพื่อความปลอดภัย โอ้ยในเครื่องนี้นี่งงบางทีเราก็อยากใช้ไฟล์ต้นฉบับนะพี่นะพี่เล่น save เสร็จไฟล์ต้นฉบับก็หายด้วยเนี่ย บางทีมันก็ อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่บางทีมันไม่อยากไง เรามาลองดูอีกแบบหนึ่งสังเกตจากภาพนี้นี่สังเกตว่าตัวอักษรมันอ่านไม่ออกนะเราก็ทำภาพ mirror ตอนนี้เขาก็หันหน้าไปทางนี้ถ้าเกิดเราไปกดกดที่ภาพแล้วเราก็ไปกดเรื่องการตั้งค่าโอเคไหมตั้งค่าภาพ เสร็จแล้วเราก็กด mirror หนึ่งที กดจึ๊ก มันก็จะกลับข้างหันมาอีกทางหนึ่งจากหันซ้ายมาหันขวาถ้าคุณอยากได้ภาพแบบนี้มันไม่ยากก็กัดกบกลับไปกลับมาหันซ้ายหันขวามันสามารถทำได้แล้วเราก็กดบันทึกซะ แต่บันทึกแล้วไฟล์ต้นฉบับก็หายนะพี่นะสังเกตว่าเราเลื่อนออกไปเราไม่เห็นไฟล์ต้นฉบับแล้วโอเคไหม โอ้ยพี่เอ้ย เราก็จะเห็นว่าตัวอักษรมันอ่านออกแล้วสังเกตว่าตัวอักษรนี่อ่านออกแล้ว นะ กล่อมเนื้อทดชนประมาณนี้แหละสำหรับการกลับภาพเราอยากให้กลับภาพให้ตัวอักษรมันอ่านออกนะอะไรเงี้ยเราสามารถทำได้ในแกลเลอรี่นะมันอาจจะไม่ได้ต้องตั้งค่า ในกล้องซะอย่างเดียวว่ากล้องมันจะต้องถ่ายแล้วอ่านออก เพราะบางที ตอนที่มันถ่ายเรารู้สึกยังไงมัน คือเคยตั้งค่าหลายเที่ยวแล้วคือตอนที่ถ่ายมันกลับด้านแต่พอถ่ายปั๊บมันไม่กลับด้านมันก็เลยงงๆเวลาถ่ายไง ก็แล้วถ่ายแล้วมันกลับด้านหรือไปได้ไฟล์ภาพมันกลับด้านเราอยากกลับให้มันอ่านออกเราก็สามารถมากลับได้ในแกลเลอรี่ออกง่ายๆแค่นั้นแหละเพียงแต่ว่าตอนกลับก็ควรจะเซฟภาพเอาไว้ถ้าอย่างใดได้อยากได้ภาพต้นฉบับเดิมไม่อย่างนั้นเซฟปั๊บพอมันกลับได้ปั๊บเซฟปุ๊บหายพี่ของเก่าก็หายเข้าใจไหมในเครื่อง Samsung A50 มันเป็นอย่างนี้ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ